เอาละครับวันนี้เราจะมาขโมยธนูยามกัน ทำยังไงงั้นเหรอ ตามนี้ครับ วางถัง <laughs> ถังอยู่ไหน ไม่ใช่ เรามี ตะกร้า drop ลงไปก่อนหนึ่งอันกับ
ไอ้สัตว์หันหน้าจ้องก็ไม่ได้
ถัง โอเค แล้วก็จับ ถังขึ้นมา
No lollygagging.
คุมหัวมัน คุมหัวมัน
Looking to do some hunting? Avoid Brittleshin Pass. It's southeast of here.
อ้อยมันไม่คุมอ่ะ เอาอันนี้ก่อน เอ้ย ตะกร้าเราไปไหน วางไปที่หัวมันไอ้ มันเข้าหัวมันยังวะน่ะ
ก็ลองหมอบดูถ้ามันลูกตาไม่ขึ้นไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันยังไม่เข้าหัว เออ อ้าวล่วง
If you need potions, you should try Arcadia's Cauldron.
เฮ้ย เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว วาง ตะกร้า ตะกร้า ตะกร้าอยู่นี่
I used to be an adventurer like you, and I took an arrow in the knee.
คุม นั่นแหละ เยี่ยม หมอบดิ เฮ้ย ขโมยได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว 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 <laughs> เราจะเอาธนู โดมา ลูกธนู โดมา ถอดโดอ้ายมันเห็น
You have committed crimes against Skyrim and her people.
เรา
What say you in your defense?
ไม่เว้ย เราจะสู้สุดแรงก็ ไม่ดิ นี้ถือ โอเค
I cannot go!
เอ้ย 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 ใครยิงธนู ใครยิงธนู ฮะ
Weren't expecting that, were you?
อันนี้ไฟเผา เอสเอส เฮ้ยเธอไม่เคยจะโดได้เนียนสักทีเลย อะไรใครยิงอะไร แม่งอยู่ดีก็เห็นเฉยอุตส่าห์ขโมยได้แล้ว โอ้โหเสียบไส้ ทีนี้ยามก็หายฮ่าฮ่าฮ่า